วันนี้อยากกินซุปแซ่บๆหอมๆ ต้องเมนูนี้เลยค่ะ ต้มโคล้งปลากรอบ สูตรนี้ทำง่ายๆ อร่อยมากๆเลย เราเลือกใช้เป็นปลากรอบที่ใหม่นะคะ จะมีความหอมมากๆ เนื้อปลาก็จะมีความอร่อยไม่มีกลิ่นเหม็นหืน ใส่ผักและสมุนไพรแบบจัดเต็มรับรองความหอมมากๆ ถ้าใครที่กำลังเป็นหวัดทำเมนูนี้ทานสดร้อนๆคล่องคอ หายป่วยเร็วเลยค่ะ ส่วนหัวของปลากรอบจะแห้งแล้วก็แข็งมากๆ แม่ผึ้งก็จะแยกออกมาก่อนนะคะ แล้วก็เอาไปตำให้ละเอียด แล้วเราจะเอาส่วนนี้ใส่ไปในน้ำซุปค่ะ เป็นเคล็ดลับความอร่อยที่จะทำให้น้ำซุปต้มโคล้งของเราค่ะ มีความหอมอร่อยเข้มข้น ยิ่งตำให้แหลกเท่าไหร่นะ ความหอมของปลากรอบก็จะยิ่งออกมา จากนั้นเราก็จะเอาหอมกระเทียมพริกแล้วก็ตะไคร้ไปผัดในกระทะ จุดเด่นของต้มโคล้งเลยค่ะ จะทำให้น้ำซุปของเรานะมีความหอมแซ่บนัวมากๆ อย่าลืมใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ ในการคั่วพริกกระเทียมทำน้ำพริกต่างๆ จะทำให้เครื่องสมุนไพรสีสวยหอมแล้วก็ไม่ติดกระทะด้วย นี่ค่ะ เราก็ผัดคั่วจนสีสวยนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมฟุ้งทะลุครัวไปเลยทุกคน เราชอบแบบให้มีกลิ่นไหม้ๆหน่อย จะเป็นเสน่ห์ของอาหารไทยอีกแบบนึงเลยค่ะ เครื่องต้มโคล้งหอมได้ที่แล้วเราก็เติมน้ำลงไปเลยค่ะ ต้มโคล้งนี่ก็เป็นเมนูอาหารไทยแท้นะคะ อร่อยแบบใสๆ เวลาซดน้ำก็จะคล่องคอ แล้วก็มีความหอมของกลิ่นสมุนไพรที่ผัดเรียบร้อย เราก็จะนำส่วนของหัวปลาที่ตำไว้นะคะ ใส่ลงไปในน้ำซุปเลย ปรุงรสเปรี้ยวๆด้วยน้ำมะขามค่ะ ใส่ลงไป สองถึงสาม ช้อน ตามด้วยน้ำปลาอย่างดี สอง ช้อนค่ะ ถ้าใครชอบเค็มหน่อยก็ชิมแล้วก็เพิ่มเติมได้ ใส่ผงปรุงรสลงไป หนึ่ง ช้อน ตามด้วยน้ำตาลปี๊บอีก หนึ่ง ช้อนค่ะ เพื่อให้รสชาติกลมกล่อม ต้องเคี่ยวให้น้ำซุปต้มโคล้งเดือดจัดๆเลย จะได้ทั้งความหอม ความแซ่บ ความอร่อยเข้มข้นจัดจ้านของต้มโคล้งโบราณ จากนั้นเราก็ใส่ปลากรอบลงไป เราจะหักแบ่งเป็นชิ้นๆก่อน จะได้ทานง่าย ต้มต่อไปให้เดือดจัดๆเลยค่ะ กลิ่นหอมพุ่งๆ เนื้อปลาก็จะนิ่มขึ้น ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ นี้สีสันสวยงามแล้วก็เพิ่มรสชาติด้วย ห้ามลืมเด็ดขาดเลยค่ะ ใส่ใบมะกรูดหอมๆนะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อย เป็นเมนูที่ใส่สมุนไพรเยอะมาก หอมแซ่บสุดๆ อ๋อแล้วก็สุดท้ายเราต้องใส่ใบกะเพราด้วยนะคะ ต้มโคล้งจะหอมมากๆ หน้าตาแบบนี้น่ากินไหมคะ เนื้อปลากรอบทั้งหอมทั้งกรอบแล้วก็ทั้งนุ่มๆด้วย กินแล้วแบบว่ากรุบๆอร่อยมากๆ เราก็เคี่ยวจนน้ำซุปซึมเข้าไปในเนื้อปลาแบบนี้ เสร็จแล้วต้มซุปร้อนๆแซ่บๆหอมๆแบบที่อยากกินนะคะ ต้มโคล้งปลากรอบสูตรง่ายที่สุด ดูสูตรแล้วก็ส่วนผสมที่ท้ายคลิปได้เลยนะคะ นี่น้ำซุปนี่เข้มข้นหอมแล้วก็แซ่บมากๆเลยทุกคน เปรี้ยวเค็มหวานแซ่บครบรสเลยค่ะ ทุกคนอย่าลืมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ครัวแม่ผึ้งนะคะ พบกับเมนูใหม่ๆอร่อยๆทำง่ายทุกๆวันเลย